สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ เด้อ มื้อนี้แม่สิเฮ็ด
หมกปีกไก่
หมก หมกปีกไก่ครับแม่ซื้อ
หมกหม้อหมกหม้อปีกไก่
ปีกไก่มาจาก บิ๊กซี นี่ปีกไก่
ปีกไก่
แม่ก็สิมาหมกหม้อ
หมกหม้อปีกไก่ใส่ใบกะเพรา
หมกใส่ใบกะเพราครับ
เครื่องก็มีหอมแดงกระเทียมพริกแห้งใบมะกรูดข่าตะไคร้
อืม มีเครื่อง
ขมิ้น
ขมิ้นนะครับ
แล้วก็กะเพราแล้วก็เครื่องก็จะมีน้ำมันหอยผงชูรสเกลือกะปิซอสธรรมดา
อืมครับ
เดี๋ยวปีมา
เดี๋ยวแม่ก็มา
หั่นตะไคร้ก่อน
หั่นเครื่องตำเครื่องแกงก่อนนะ
อืมอืม เดี๋ยวหั่นเครื่องแกงก่อน
หั่นเครื่องแกงก่อนครับ ไก่นี่ส่วนไก่นี่เป็น
ปีก
ส่วนปีกมันนะครับปีกนี่ปีก
ปีกบน
เนื้อน่องปีกมันนะ บ่แม่นปลายปีกน่องมันเนาะน่องปีกเขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นน่องปีกมั้งปีกบน
จ้ะ ปีกบน
แม่ก็มาหั่นก่อน
ปีกเออปีกตรงกลาง
อืม
ข่า
เพื่อสิตำเครื่องแกงครับ อืม ใส่ขากล้องระดับ นั่น
ใส่พริกแห้งก่อน
อืม
เออลืมอีกอย่างหนึ่ง ใบมะกรูด
อืม
อันนี้ เม็ดอันพริกไทยขาว
ฮะ
พริกไทยขาว
ไหนเม็ดพริกไทย อ๋อแม่ใส่เม็ดพริกไทยพร้อม นี่เม็ดพริกไทย เม็ดพริกไทยที่เขาเจ้านั่นแหละนะ
อืม
ที่ใส่ถุงน้อยๆนะครับ เพิ่มความหอม แม่ก็มาโขลก โขลกหยาบๆพอนะบ่ต้องให้มันละเอียดหรอกแม่นบ่อ้วน
อืม เดี๋ยวก็โขลกไปก่อน
เดี๋ยวโขลกไปก่อนครับ
เพราะว่ามันเป็นพริกแห้งมันโขลก
อืม อืม
อืม
ที่แม่ตำ
ตำหยาบ
ตำหยาบๆครับตะไคร้ หอมแดง ใส่พริกแกงอันนั้นเนาะ เอาให้มันหยาบๆก็พอให้มันละเอียด คงสิเป็นไปบ่ได้หรอกให้มันเอาเจาะพอถูก พริกถูกข่าตะไคร้เนาะ
พอได้ยำ
ออกรสชาติอืม อืม พอแหลกๆนี่แหละครับ แม่ก็ใส่กะปิลงไปครับ
หน่อยหนึ่ง
หน่อยนึง
ปลายช้อน
เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็ใส่
สีสัน
ขมิ้นเพิ่มสีสันมัน ให้มันออกเหลืองอุ้ยๆ
สมุนไพร
ขมิ้นนี่เป็นกสมุนไพรอย่างหนึ่งครับ
อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อก็เขากินขมิ้นกัน ใส่หมดเลยเฮ้ยเออ เหลือนิดนึง
เบิ่งละ
อืม
แต่ว่ามันแซ่บกว่าข้าวเหนียวนั่นเลย ข้าวเหนียวสดน่ะนะ
ขมิ้นสดบ่
ข้าวเหนียวสดมันกลิ่นเหม็นคือกันอืม
คล้ายๆกันล่ะ ขมิ้นสดเขามันต้องมันตำละเอียดไง
นะ
อันนี้มันเป็นผงแล้ว อ่าแม่ก็เอาน้ำลง ยั่วเข้ากันก่อน อันนี้น้ำเปล่าเด้อครับบ่แม่นน้ำหยัง เตรียมหม้อไว้แล้ว ความใส่เลยบ่เฮ้ย
จ้ะ ใส่เลยนี่ไก่เราล้างสะอาดแล้วใส่
อืม ไก่ ไก่แม่ล้างสะอาดแล้วนะครับ อืมเทลงไปเลย แม่ก็ นำพวกเครื่องปรุง นี่ เครื่องปรุงใบมะกรูดใบหยัง กระพงกะเพราเด้อครับ แถมให้พร้อม ฉีกใส่เลยบ่เฮ้ย
จ้ะพริกใส่หม้อเลย
อืม ฉีกใส่เลยครับ
ใบกะเพราจั่งใส่ใกล้สิปรุง
อืม
เบิ่งใส่ก่อน
ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดครับ ปรุงรสเล่นบ่เฮ้ย
จ้ะปรุงรสแล้วไปตั้งไฟเด้อ
อืมไปตั้งไฟเลย
สุกแล้วก็ซีมเบิ่ง
เอาพอดีก็ค่อยเติม
ว่าโอเคบ่เออบ่พอดีก็เติมใหม่
ใบมะกรูดต้องฉีกด้วยครับเพื่อให้มันหอมเนาะ
เออเขาเจ้าว่าถ้าบ่ฉีกมันบ่หอม
บ่ฉีกมันบ่หอมแม่นใช่อืม
บ่ บ่ถ้าฉีกจะใส่เบิดใบครึ่งๆ
ใส่เบิดไหมมันบ่หอม หอมอยู่หอมหน่อยเฮ้ย
บ่
เนี่ยก็คน ให้มันเข้าเนื้อ หมกไว้จักประมาณนาทีประมาณ
ไก่นี่มันบ่เหนียวก็ประมาณ
สิบห้า
สิบห้านาทีนี่ล่ะ
สิบห้านาทีกับอืม
น้ำบกก็เอาบ่ได้จับเวลาน้ำบกก็เอา
อืม อืมเราก็คอยเปิดเบิ่งเอาเนาะ
อืม
แม่ก็ใส่น้ำมันหอยลงไป
น้ำมันหอยไปจักช้อนก่อน
ครับจักช้อนช้อนหนึ่ง
แล้วเราใส่กะปิไปนิดหน่อยใส่ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรส
กะเอา
กะเอาครับอย่าไปหนักเข้มนะครับเพราะมันเย็นมันสิเค็ม
เออเราต้องกะ
ต้องกะเอาดีดี
ชูรส
ตามปากเราล่ะครับชูรสก็ประมาณ
นิดนึง
นิดหน่อยครับเพื่อความ
ใส่เกลือนิดนึง
ใส่เกลือนิดนึงครับอันนี้เราบ่ใส่น้ำปลาบ่เฮ้ย
บ่ใส่จ้ะ
อืมคลุกเคล้าให้เข้ากันหอมกะปิหอมอันนี้นะครับ
อืมใส่อย่างละนิดหน่อยใส่หลาย
อืม ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย
น้ำบกเราก็จั่งมาเบิ่ง
โอ้สุดยอด
ต้องเอากะเพราใส่แล้วก็จั่งปรุงเลย
เดี๋ยวเอาไปให้มันสุกประมาณสิบห้านาทีเนาะค้างไฟเนาะเฮ้ยเดี๋ยวจังใส่ใบกะเพราลงไป
อืมอืม จ้ะ
เพิ่มความหอมครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่จุดไฟนะครับเออแม่ก็จุดไฟแล้ว
ตั้งไฟไว้ไฟปานกลางเบาๆอืม
อืม ไฟปานกลางบ่เฮ้ย อ้าวเดี๋ยวจะมาเบิ่งนะครับแม่สิตั้งไว้สักประมาณ
สิบห้า
สิบห้านาที
อืม
แล้วเราก็มาเปิดเบิ่งประมาณสิบนาทีเราก็มาเปิดเบิ่งไฟเบาๆเด้อครับตุ๋นไว้อย่าใจร้อนใจเย็นๆครับ
จ้ะ มันต้องใจเย็นๆเพราะว่าไก่มัน
อืม มัน เออนะครับนี่
แต่เราใส่ไฟแรงก็สิไหม้ก่อนสุกอืม
อืม เอาไฟเบาๆนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งครับ
ปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาไปก่อนนะครับอ่าหลังจากสิบนาทีแล้วครับเดี๋ยวแม่มาเปิดเบิ่งผลงานโอ้บ่ต้องเว้าถึงครับ
พอแล้วน้ำบก ใส่กะเพราลงไปความคลุกเคล้า
หอมสุดยอดครับโอ้โห
น้ำมันก็บกพอดี
น้ำก็บกลงพอดีนะครับ
ไก่ก็สุกพอดี
น้ำก็บกพอดี
หอมบ่ใบกะเพรา
ได้จ้ำอยู่ครับพอได้จ้ำสุดยอดครับเมนูนี้ผมมักมากครับเหลียงอุยหุยเลยครับ
ไปเลย
ปิดไฟครับใส่ผักกะเพราลงไปผักกะเพรามันสุกง่ายอยู่แล้ว
หอม ใส่น้ำหอมก่อน
เพิ่มความหอมซื่อ
ใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
นี่ครับใส่จานเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆเด้อครับเด้ออยู่ต่างแดนอยู่
ข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียว
ประเทศนงประเทศนอกก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อแซ่บอีหลี แม่มะลิบ่ได้ตั๋วครับบ่ได้หวงสูตรครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ เมืองนอกเมืองนาก็อาจสิมีครบอยู่มั้งเนาะอ้วนเนาะ
มีมั้ย
แต่เราก็บ่เคยไปเนาะเมืองนอกก็เลยบ่รู้ว่ามีบ่พวกตะคงตะไคร้ผักหอมอิหยัง
แช่
นี่ครับ สุดยอดครับ โอเคครับ โอ้โห สีสันอลังการ
ชิมให้เบิ่งว่ามันแซ่บอีหลีบ่กินได้อยู่บ่
กินกับข้าวสวยร้อนๆ
อืมน้ำนะ
น้ำบ่เจาะถ้าข้าวเหนียวนี่ โอ้โห จ้ำเนาะ
นะ
เฮ้ยเนาะเบิ่งใกล้ๆเบิ่งพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องกินนำ
อืม
ครับ สุดยอด
หอม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้าแม่มะลิถูกหวยรวยเบอร์ แม่มะลิสิเชิญแฟนคลับมาเฮ็ดแม่สิเชิญแฟนคลับมากินดอกเนาะถูกหวยรวยเบอร์ก่อน ตอนนี้แม่มะลิทุกข์อยู่ครับ ก็เฮ็ดแบบตามประสาพี่น้องกันนะครับเฮ็ดให้พี่น้องพี่เมือง
อืม
เนื้อนุ่มเลยใช่ไหมอ้วน
อืม
อืม
สุกเออหอมใบกะเพรา
หอมใบกะเพราหอมสมุนไพรครับ ที่แม่ตุนไว้ เมนูนี้ผมมักมากครับ
อืม
นี่เมนูนี่ผมโคตรชอบเลยครับ ไก่ปีกไก่นี่ มันก็บ่มีเนื้อหลาย เพราะมันได้แห้นกระดูกอะนะมันได้แคะ
เออมันได้แทะอืมนะ
มันได้แคะกระดูกนิดนึง
มันบ่คือเนื้อมันบ่คือเนื้อมันกิน
อืม อืม ละลายในปากครับ
นุ่ม
นุ่ม กินกับข้าวเหนียวก็ได้ กินกับข้าวสวยก็ดี เนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ สำหรับแฟนคลับ
บาย
ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง อันใดบ่ถูกใจก็ขออภัยไว้เด้อครับเด้อ อันใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่นำครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย I love you ทุกคนนะครับ